สวัสดีนักลงทุนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ 22 เดือนกุมภาพันธ์อย่าลืมในส่วนของตัวบริการ Signal ทองคำสกุลเงินนะครับใครสนใจเข้าไปดูรีวิวได้ที่ Facebook Page ห้องข่าวเศรษฐกิจครูเปาห้องซิก VP อาจารย์พี่บีเป็นห้องซิกที่มีการเทรดสดชนข่าวมี TPSL ชัดเจนอัตรา win rate เกินกว่า 80% ACYQD เป็นโบรกเกอร์ที่มาจากประเทศออสเตรเลียค่า spread ถูกสามารถเทรดบิตคอยน์ได้ตอนนี้สามารถฝากเงินผ่าน QR Code ได้นะครับ HCap เรามีโปรโมชั่นใหม่ตอนนี้ครับฝากเงินแล้วรับโบนัสทันที 20% ของเงินฝากนะครับสูงสุด 2,000 US ดอลลาร์เลยตั้งแต่วันที่ 22 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 22 มีนาคมนี้ครับ
ประสบการณ์บางอย่าง คุณคือผู้กำหนด ให้อิสระกับทุกความรู้สึกที่เหนือกว่า
สวัสดีนักลงทุนนะครับสถานการณ์ในช่วงเช้าวันนี้นะครับโดยรวมแล้วตลาดก็ยังตกอยู่ในสถานะแบบ risk on อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับโดยในส่วนของตัวสกุลเงินออสเตรเลียนิวซีแลนด์ GBP ยังคงปรับตัวแข็งค่าสู่บริเวณที่หน้าของตารางครับการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาของสกุลเงินออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะครับได้รับแรงหนุนจากสภาวะตลาดครับที่ไม่ได้มีในส่วนของตัวปัจจัยหรือว่าข่าวลบๆแต่อย่างใดนะครับขณะสกุลเงินปอนด์ก็มีแรงหนุนเช่นเดียวกันเพราะว่าล่าสุดแล้วนายกรัฐมนตรีบอริส จอห์นสันนะครับได้ออกมาประกาศไว้ว่าทุกๆโรงเรียนเลยอาจจะได้กลับไปเปิดเนี่ยในวันที่ 8 มีนาคมที่จะถึงนี้ครับพร้อมทั้งแนวโน้มที่คาดว่าในวันจันทร์นี้อาจจะมีการประกาศนะครับคลายมาตรการจำกัดต่างๆเกี่ยวกับโควิด -19 นับว่าเป็นเรื่องดีนะครับเป็นแรงสนับสนุนให้กับในส่วนของตัวสกุลเงินปอนด์ครับทุกท่านอย่างไรก็ตามนะครับสกุลเงินปอนด์ถือว่ามีการปรับตัวขึ้นมาเนี่ยแข็งค่ามากจริงๆเมื่อเทียบกับสกุลเงิน US ดอลลาร์ก็ขอให้นักลงทุนระมัดระวังในเรื่องของแรงเทขายทำกำไรด้วยครับ ต่อมาครับในส่วนของตัวสถาบันนะครับวิจัยเศรษฐกิจของประเทศนิวซีแลนด์ได้ออกมากล่าวไว้นะครับว่าในสัปดาห์นี้นั้นจะมีการประกาศนะครับแผนแถลงของตัวธนาคารกลางของประเทศนิวซีแลนด์รวมถึงอัตราดอกเบี้ยเบื้องต้นทางด้านของศูนย์วิจัยเนี่ยมองว่าในครั้งนี้น่าจะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ในเรื่องของตัวนโยบายรวมถึงตัวของอัตราดอกเบี้ยแต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงไปในทิศทางที่ดีนะครับตามสถานการณ์ต่างๆของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ครับก็ตัวนี้ยังไม่ได้มีการ confirm นะครับว่าจะช่วยสร้างแรงหนุนหรือว่าแรงลบให้กับในส่วนของตัวสกุลเงินนิวซีแลนด์แต่หากว่ามีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีเนี่ยแบบนี้ก็อาจจะช่วยสร้างแรงหนุนให้กับสกุลเงินดังกล่าวได้เช่นเดียวกันครับราคาทองคำมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาในช่วงเช้าวันนี้เลยนะครับรับแรงหนุนจากการที่สกุลเงิน US ดอลลาร์นะครับซึ่งทำหน้าที่ในสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยปรับตัวอ่อนค่าลงไปครับ อย่างไรก็ตามครับนักลงทุนการปรับตัวของ US ดอลลาร์นะครับที่อ่อนค่าในช่วงเช้าวันนี้ไม่ได้ช่วยยกระดับให้กับราคาทองคำอย่างเดียวนะฮะราคาน้ำมันก็มีแรงหนุนขึ้นมาด้วยเหมือนกันแต่ก็ยังไม่แน่นอนครับเพราะว่านี่เป็นช่วงเช้าวันจันทร์นะครับเราอาจจะต้องรอดูว่าตลาดจีนที่จะเปิดในช่วงเวลา 8:30 น.เนี่ยจะมีทิศทางไปในทิศทางใดครับราคาทองคำจะสามารถฟื้นคืนชีพได้หรือไม่อย่าง FX Street นะครับได้มองไว้ว่าทองคำตอนนี้หากว่ามีการปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวไปถึงที่ระดับ 1,800 เลยก็เป็นได้ ตัวนี้เป็นแค่เป้าหมายเฉยๆนะครับ ยังไม่ได้มีแรงสนับสนุนขึ้นไปมากขนาดนั้นนอกเหนือจากการที่ US ดอลลาร์ปรับตัวอ่อนค่าในช่วงเช้าวันนี้ครับ เรามาดูการเคลื่อนไหวของตัวดัชนีฟิวเจอร์สหรัฐกันบ้างดีกว่าครับ ล่าสุดแล้วดาวโจนส์ฟิวเจอร์สบวกอยู่ที่ 0.03% S&P 500 บวก 0.16% ขณะที่ NASDAQ นะครับบวกอยู่ที่ 0.20% สะท้อนให้เราเห็นเหมือนกันครับว่าตลาดยังไม่ได้มีข่าวลบแต่อย่างใดครับ โดยรวมแล้วเราสามารถเรียกได้เลยนะครับว่าสถานะตลาดแบบนี้ยังตกอยู่ในสถานะแบบ risk on อย่างเห็นได้ชัด โดยในส่วนของตัวสกุลเงินสินทรัพย์ปลอดภัยอย่าง JPY และ CHF ก็ยังไม่ค่อยมีพละกำลังมากมายเท่าไหร่ครับ ขณะที่ตลาดเอเชียในช่วงเช้านะครับ ปัจจุบันนี้ตัวของดัชนีS&P 500 ขออภัยครับ S&P ASX 200 ของทางประเทศออสเตรเลียนะครับบวกอยู่ที่ 0.06%ขณะที่ดาวโจนส์นิวซีแลนด์นะครับติดลบ 0.66% นิกเกิ225 นะครับบวกอยู่ที่ 0.97%ครับ สะท้อนให้เห็นเลยว่าสกุลเงินเยนเนี่ยอาจจะยังมีปัญหาอยู่ครับ และนี่ก็คือการสรุปข่าวสารในช่วงเช้าทั้งหมดครับนักลงทุน สวัสดีครับ